ไปกันต่อครับคุณพิเชษครับ
สี่พลัง ตอนนี้เริ่มแสดงพลังแล้วนะครับ ยกที่แล้วนี่ยังดูชั้นเชิงกันเป็นส่วนใหญ่ครับ ตีได้ไม่ได้สามต่อดีเป็นประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรง แต่ก็ยังมีจุดอ่อนบ้างนะครับ อยู่ที่ว่าสี่พลังจะหาเจอหรือเปล่าสี่พลังควบแล้วอ้าว ควบเลยต้องระวังศอกนะครับ สามต่อดึงรอสับด้วยศอกซ้ายอยู่ซ้ายคล้องไว้ขวางหน้าอุดจมูกแม่นี่ครับ เทคนิคครับเล็กๆน้อยๆครับอานวมอุดจมูกไว้เลยครับหายใจออกหรือเปล่าครับสี่พลัง กรรมการแยก
แงะออกมากลางเวทีครับ เดินชนเหมือนเดิมเริ่มจะขยับขยายแล้วครับยกนี้ warm up warm down ไปเรียบร้อยครับยกหนึ่งยกสอง สามสี่ห้าจัดไปตะลุมบอลแล้วตั้งศอก ล็อกไว้ไล่แขนคัดแขน รูดมาขยงพยาวครับ ดูจังหวะดึงนะครับนี่ครับกล้ามคอทำไมต้องแข็งแรงโอ้โหดึงดึงครับแม่สอสละชีพ โอ้โหขึ้นเหมือนโยกคานเลยครับคุณเป๊กกี้
แม่พยายามจะ ดิ้นสะบัดให้หลุดนะครับแม่โดนล็อกเหนียวเลยทีเดียว แต่ว่าจังหวะของสามต่อนี่ประเภทศอกเนี่ยครับฟันศอกเกมอันตราย อาวุธยังหนักหน่วงและอันตรายอยู่แข้งขวาโหยสี่พลังกายสิทธิ์ มา เขาเรียกว่ายิ่งโดนยิ่งเดิน ดูครับสี่พลังสมชื่อจริงๆยิ่งโดนยิ่งเดินครับลากมาตี กระชากกดมากดกดกด
ดูครับข้อลำของสี่พลังนะครับแข็งแรงมากๆครับ เหนื่อยหน่อยครับสามต่อ อ้าวแม่ไปเข้าในอีก หักมาเฮ้ยเกือบไปครับซ้าย
แม่
ซ้ายต้องมาครับสามต่อ ซ้ายไม่มาครับโอ้โห โดน กดนิ่งเลยครับดูครับหนีไม่ออกครับ
ไม่
ขยมขยมเขย่า
ลูกของดอกนี้เลยครับพี่วิเชษครับ มาอาวุธไม้ตายเลยทีเดียวนะครับสี่พลัง
โอ้โห
ของลกลัดตีตอนนี้ทีมงานสามต่อบอกว่าเป็นสามรองแล้วเอายังไงก็เบียดฉีดห้ากับปั้นนะสู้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 โอ้ยเพราะไอ้เบียดฉีดนี่แรงมันดีเหลือเกิน
เป็นยาใจใจมันฟูครับ ใจมันฟูมันมีสีสันครับวงการมวย5ยก เอาครับรัติการมานะครับบนเวที วางโอ้ยหลุดอ่ะโดนอีกแล้ว เนื้อครับเอาครับวงในดีกว่าครับวงนอก3ต่อบอกผมไม่ถนัด ตีกันล้วนๆตีกันล้วนๆมาเสียบแหลมๆเสียบแหลมๆเอาแล้ว แหลมๆครับเข่าซ้าย ลากมาจากลำปาง อยากนั่งรถมาต้องไปลำปาง อยากไปอากาศดีๆชัยภูมิดอกกระเจียววันซีครับคุณพิเชษ
ไปก็ไปครับ
แข้งเดียวดอกเดียวอาการเดียวทีเดียวไม่เหลียวแลเอาครับเผลอๆกินถึงในมุ้งกินถึงในมุ้งไหมคุณเมื่อกี้
อ้าว
มันไม่แน่มันไม่แน่
ต้องดูนะครับแม่ต้องดูลูกขวางหน้าของสามต่อนะครับแม่แต่จ่าแป๊ะห้วยขวางบอกอย่าขวางเลยอย่าขวางเลยโอ้โหขวางดีนี่เสียวกันสุดๆเลยทีเดียวครับ
เสียวกันต่อนะครับ เกือบ2 นาที สีพลังคอยคุมไว้แข้งซ้ายมา สามต่อดันแทงซ้ายแทงซ้าย3 ที3 ทีเอ้า4 ที เล่นขึ้นมาเอ้าอย่าสี่พลังต้องโต้ครับ แม่รับมากไม่ดีครับเร่งขึ้นมาครับเอาละครับโค้งสุดท้ายกำลังจะเข้าสู่เส้นชัยครับโค้งรังสิตอยู่ครับคุณเชื้อชัย
เอาละครับมันเป็นไปได้อย่างที่เรียนไว้นะครับถนัดยังไงก็ควรจะชกอย่างนั้นนะครับนี่ครับบริหารจัดการไม่ดีก็ยุ่งเหมือนกันครับหมัดมวย แรงขึ้นมาแล้วครับมึดจับมึดแล้วเอาละครับ โอ้โห ตอนแล้วไปทางไหนไปทางไหนมุมน้ำเงินครับโอ้โห แซงเข้าป้ายครับ นี่นะครับขยันเปิดเกมครับ นี่คือมนต์เสน่ห์ของมวย5 ยกครับ